เรากลับมาดูประเด็นสาระในส่วนของเงาะกันต่อเลยนะครับเนื่องจากในสถานะขณะนี้เงาะเองก็มีความแปรปรวนในเรื่องของสภาพต้นการวางแผนซึ่งเราคงต้องให้มุมมองกันหลากหลายเพื่อให้ท่านนั้นได้ลองไปพิจารณาคือไม่ได้อยากให้ปฏิบัติตามนะครับเพียงแต่ลองเอาข้อมูลเหล่านี้ไปประกอบการพิจารณาดูและถ้าเนื้อหาสาระวันนี้นะครับประเด็นแรกก็คงเป็นเรื่องของการทำเงาะรุ่นธรรมชาติแต่ว่าในการทำรุ่นธรรมชาตินี้บางครั้งเนี่ยเรามีโอกาสที่จะทำให้ได้เม็ดเงินขึ้นมาส่วนหนึ่ง กับกรณีที่สองก็คือการทำรุ่นหลัง ในกรณีรุ่นหลังนั้นก็จะต้องเป็นผลผลิตที่เก็บเกี่ยวอยู่ในช่วงราวประมาณเดือนมิถุนาแล้วก็เดือนกรกฎาคม แต่ก่อนอื่นนะครับเราต้องกลับไปดูประเด็นสาระสำคัญนั่นก็คือ ลักษณะหรือพฤติกรรมในการเจริญเติบโตของเงาะก่อน โดยเงาะนั้นผมแบ่งให้ออกเป็นเหล่านี้เนี่ยจะมีการเจริญเติบโตได้เร็วมีการเปลี่ยนแปลงได้เร็วดังนั้นในการที่เราจะทำเงาะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าโดยรุ่นธรรมชาติเขาจะต้องได้ใบทั้งหมดสามใบ ทีนี้ในความหมายของคำว่าสามใบนั้น หากใบที่สามแล้วเขามีความสมบูรณ์มาก ไปกระทบกับสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงร้อนแห้งแล้ง เขามีโอกาสออกดอกได้นั่นคือประเด็นหนึ่ง ซึ่งเราเคยกล่าวนำไว้แล้ว ส่วนกรณีอีกกรณีหนึ่งก็คือ เป็นเงาะใบที่สามก็จริง แต่เขาออกมาในสภาวะที่ธรรมชาติยังคง มีความชื้นสูงมีฝนตกมี ปริมาณการพัฒนาการเจริญเติบโตของใบดีเขาก็จะต้องพัฒนาจนกระทั่งใบสามนั้นเข้าสู่ระยะใบแก่สะสมความสมบูรณ์ไปอีกหนึ่งเดือนและเขาก็จะออกดอก อันนี้คือเงาะกรณีที่หนึ่ง ซึ่งในเงาะกรณีนี้เนี่ย บางครั้งนะครับ มันเป็นเหตุจากพื้นฐานความสมบูรณ์ของต้น สภาวะอากาศที่เอื้ออำนวยที่ท่านไปพบว่าเงาะของท่านนั้น มีความสมบูรณ์มากในเดือนตุลาคม ตรงนี้แหละครับเป็นจุดประเด็นหนึ่งคือถ้าเราปล่อย ปล่อยให้เขาพัฒนาเจริญเติบโตต่อไปเขาก็จะไปออกดอกตามรุ่นธรรมชาติ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าหากว่า เราพิจารณาแล้วเราเห็นว่า เงาะเหล่านี้เนี่ยมีความสมบูรณ์มากเราน่าจะส่งเสริมการออกดอกได้ เราก็จะต้องใช้ปัจจัยไปสนับสนุนการออกดอกของเขา นั่นเป็นกรณีหนึ่ง ซึ่งในกรณีตรงนี้นี่แหละครับ เป็นลักษณะที่เราจะพบว่าถ้าเราไปเร่ง ในเดือนตุลา เขาก็จะแตกใบอ่อนในเดือนพฤศจิกา แต่ถ้าเราให้เขาสะสมความสมบูรณ์คืออั้นใบไว้ รอจนกว่าเดือนพฤศจิกายนมาถึงซึ่งฝนหมด ลมหนาวมาอากาศแห้งแล้ง แล้วเราก็ไปกระตุ้นโดยการใช้น้ำเป็นตัวบังคับผมย้ำนะครับว่าน้ำเป็นตัวปัจจัยสำคัญที่จะไปกระตุ้นให้ยอดเดิน แต่ความสมบูรณ์และเทคนิค จะทำให้ยอดที่เดินออกมานั้นกลายเป็นดอกดังนั้นการวางแผนการผลิตของเราก็จะต้องมองตรงจุดนี้ครับว่าเดือนตุลาคมเป็นเดือนที่เราควบคุมใบ และพอลม ลมหนาวมาหรือไม่มีลมหนาว เป็นลมว่าวหรือไม่มีลมว่าวแต่อากาศร้อนแห้งแล้ง เราก็จะไปดึงดอกหรือใช้กระบวนการชักนำให้ออกดอกในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งกระบวนการตรงนี้เนี่ย อาจจะประสบความสำเร็จถ้าสภาพอากาศเอื้ออำนวย เราก็จะได้ดอกรุ่นแรก ซึ่งเราจะใช้เวลาชักนำให้ออกดอกอยู่ประมาณยี่สิบวันก็จะเป็นประมาณเดือนธันวาคม นะครับนั่นคือกรณีหนึ่ง สรุปก็คือว่า เรามีเงาะรุ่น มีต้นที่สมบูรณ์ และใบเขาแก่อยู่ในเดือนตุลาคม เราจะใช้วิธีคุมใบ ในเดือนตุลาแล้วก็ไปชักนำให้ออกดอกในเดือนพฤศจิกา ทีนี้ในการกระบวนการคุมใบเหล่านี้ ก็จะเป็นในลักษณะของ ปุ๋ยเชิงเดี่ยวอย่างเช่นการใช้ปุ๋ยศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ นะครับหรือจะเป็นใช้ในกลุ่มของตัวธาตุอาหารอย่างเช่นตัวธาตุอาหารที่มีคุณสมบัติในการควบคุมใบ อย่างเช่นตัว แมกนัมหรือจะเป็นในส่วนของพวกดีไนเตรต เมื่อเอาไปร่วมกับในส่วนของปุ๋ยที่เป็นโพแทสเซียม ปุ๋ยโพแทสเซียมก็คือตัวท้ายสุดและมีบางตัวก็จะเป็นตัวกลางคือฟอสฟอรัส และก็ต้องมีธาตุแมกนีเซียม บางสวนอาจจะใช้สารในบางตัวอย่างเช่นสารที่เป็นลักษณะคุณสมบัติพิเศษอย่างเช่นในกลุ่มของเมวิฟอร์ดพิลิมิฟอร์ดหรือควอมิฟอร์ดคอไล นั่นเป็นประเด็นหนึ่ง ลักษณะแบบนี้เนี่ย ในระบบของการควบคุมใบ ในไม้ผลที่ออกดอกที่ปลายยอดนะครับ ส่วนใหญ่เราจะใช้ตัวศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่เป็นหลัก หรือไม่ก็เป็น สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก คือโพแทสเซียมไนเตรต ส่วนถ้าที่เคยคิดในเรื่องของสารลำไยไม่ได้นะครับผมเคยทำงานวิจัยเรื่องนี้แล้วยังไม่ประสบความสำเร็จทำหลายแบบหลายรูปหลายอย่าง นั่นคือประเด็นที่หนึ่ง พอหลังจากที่เราทำการควบคุมใบแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมีหลักการว่าในการควบคุมเนี่ยดำเนินการเพื่อป้องกันการแตกใบอ่อนเท่านั้น และพอถึงสภาวะอากาศที่เป็นสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม เราก็จะเร่งดำเนินการส่งเสริมการออกดอกในกลุ่มอีกปัจจัยหนึ่งก็คือในกลุ่มของสารสกัดสาหร่ายที่บวกกับกรดอะมิโน อย่างเช่นตัวสปีดบูมของ หรือ ที เค Booster หรือเซเนกอน สองพัน หรือท่านมีสารสกัดจากสาหร่ายตัวหนึ่งพลังงานในรูปของกรดอะมิโนส่วนที่หนึ่ง ปุ๋ย ปุ๋ยในการส่งเสริมการออกดอกของในกลุ่มเงาะก็จะเป็นปุ๋ยที่มีลักษณะของตัวท้ายสูงอย่างเช่น เจ็ดสิบสาม สามสิบสี่ หรือ หกสิบสอง สามสิบหก ที่มีองค์ประกอบของธาตุสังกะสี นั่นเป็นกลุ่มปุ๋ย กลุ่มสารกระตุ้น อะโทนิกเป็นสารที่จะไปช่วยส่งเสริมหรือกระตุ้นการพัฒนาของยอด พลังงานการย้ายพลังงานไปที่ปลายยอดก็เป็นบทบาทหน้าที่ของแคลเซียมและโบรอน นะครับเป็นแคลเซียมโบรอน หรือท่านอาจจะใช้แคลเซียมเดี่ยวและโบรอนเดี่ยวก็ได้ ก็จะเป็นขั้นตอนตรงนั้นสำหรับกรณีที่หนึ่ง คือเรามีเงาะที่สมบูรณ์ แล้วเราก็จะปรับแผน ให้เขาออกมาเร็วกว่ากำหนด เพราะว่าถ้าหากว่าเราปล่อย เขาก็จะพัฒนาไปตามระบบโครงสร้าง ซึ่งนั่นหมายถึงว่าจะกลายเป็นเงาะรุ่นธรรมชาติ เราทราบกันดีนะครับว่าเงาะที่ออกเร็วกับเงาะรุ่นธรรมชาตินั้นราคาต่างกันเป็นเท่าตัว เงาะนอกฤดูกิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เงาะต้นฤดูหกสิบบาทเงาะธรรมชาติก็ลดลงมาเหลือสามสิบบาท อันนี้คือความต่างของราคาที่เราอยากแสดงให้เห็น ทีนี้มาดูกรณีที่สองนะครับคือกรณีที่เรามีเงาะ ในรุ่น ปกติแต่ มีระดับเป็นเงาะสาวแต่ว่ามีระดับความสมบูรณ์ปานกลาง ในความสมบูรณ์ปานกลางเหล่านี้ เราก็จะทำเงาะรุ่นธรรมชาติก็คือเขาจะต้องแตกใบอ่อนในเดือนตุลา แล้วก็ไปถึงเดือนพฤศจิกาแล้วก็ธันวาคมหรือมกราคมเขาก็จะออกดอกโดยธรรมชาติซึ่งตรงนี้ เราก็คงดูแลในภาคปกติ คือให้ความสมบูรณ์ส่งเสริมให้น้ำให้อาหารเป็นไปตามภาวะ ทีนี้มาถึงจุดจุดหนึ่งครับ จุดหนึ่งก็คือณจุดตรงนั้นเนี่ย เงาะของเรา สมบูรณ์ดีแล้ว ใบแก่แล้ว ลมหนาวมาแล้ว แต่พอเราไปสังเกตว่า ในส่วนของปีการผลิตนี้ เงาะทั่วไปในกลุ่มเพื่อนชาวสวนเรา มีโครงสร้างเหมือนกันหมด ก็เท่ากับว่า มีโอกาสที่จะออกดอกเหมือนกัน ถ้าเป็นในกรณีอย่างนี้ เราจะปรับแผนดีหรือไม่ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าถ้าท่านมีความสามารถในเรื่องของแหล่งน้ำนะครับมีความสามารถคือมีน้ำเพียงพอ ท่านก็สามารถที่จะปรับแผนตรงนี้ได้อีก เพราะเราเข้าใจดีครับว่าเงาะเนี่ยผิดกันแค่เพียงหนึ่งสัปดาห์ ในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเอากันง่ายๆว่าพอเงาะเต็มตลาดขายยากเสียเวลาอยู่กันนาน ปล่อยให้เขาขายกันให้หมดเราทิ้งช่วงสักอาทิตย์เดียวหรือสักสองสัปดาห์ โอ้ยขายง่ายขายคล่อง เราก็ต้อง ย้ายเวลาของการออกดอกแทนที่จะปล่อยให้ออกตามรุ่นธรรมชาติ เราก็ยังคงสามารถที่จะ ดึงดอกของชุดนี้ออกไปอีก โดยอะไร ก็โดยวิธีการเลี้ยงน้ำ การที่จะทำให้เงาะออกดอกได้ก็คือการกระทุ้งน้ำอย่างรุนแรง ให้มากแล้วเว้นห่าง ให้มากเว้นห่างกระทุ้งเข้าไปดูกระทุ้งเข้าไปจนกระทั่งเขาเคลื่อนตัว แล้วเราก็ดูอาการ อันนั้นคือ กรณีที่ทำให้เงาะออกดอก แต่ถ้าเรา ยังไม่ต้องการให้เขาออก เราก็จะให้น้ำในลักษณะเลี้ยงน้ำ การเลี้ยงน้ำหมายถึงว่าการให้น้ำน้อย แต่ไม่ให้ไม่ใช่จะให้เขาอด ให้น้ำน้อยเพื่อเลี้ยงให้ยอดนั้นยังคงเป็นลักษณะยอดที่อั้นแต่ไม่พุ่งออกมาแต่ไม่ให้เลยก็ไม่ได้ เพราะการไม่ให้เลยนั้นจะทำให้ยอดนั้นกระด้างแห้งแข็งกลายเป็นเงาะยอดแข็ง เพราะฉะนั้นในการเลี้ยงน้ำก็คือการให้น้ำในระดับ สามสิบ สี่สิบ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ในระดับน้อยแล้วก็เว้นห่าง เลี้ยงน้ำไปจนกระทั่งเงาะของเพื่อนชาวสวนออกดอก ขึ้นมาตั้งช่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ถึงกับช่อสะเดานะครับคือออกมาแล้วเป็นช่อเรียบร้อย เราก็ออกสำรวจข้อมูลอีกครั้งหนึ่ง พอหลังจากเราออกสำรวจข้อมูลแล้ว เราจึงจะ เห็นว่าเอาเงาะเพื่อนชาวสวนตั้งเป็นช่อแล้ว เราค่อยมากระทุ้งของเรา เราค่อยมากระทุ้งเงาะของเราก็โดยการให้น้ำเต็มที่ แล้วก็ใช้ปัจจัยในการส่งเสริมการออกดอกตามที่ผมได้นำเรียนมาเมื่อสักครู่ก็มีปุ๋ย เจ็ดสิบสาม สามสิบสี่ หกสิบสอง สามสิบหก บวกธาตุสังกะสีมีสาหร่ายบวกกรดอะมิโนมีแคลเซียมโบรอน นะครับมีอะโทนิก นั่นเป็นประเด็นสังกะสีจำเป็นเหมือนเดิมครับ เราก็จะได้เงาะที่ต่างจากเพื่อนชาวสวนอยู่ในราวประมาณสองสัปดาห์หรือหนึ่งสัปดาห์ผ่านไป ตรงนี้ ถึงแม้ว่าบางครั้งนะครับราคาอาจจะไม่ต่างกันมากนักแต่สิ่งที่เราได้ก็คือความซื้อง่ายขายคล่องในลักษณะของความสะดวก หรือในกรณีแบบนี้เนี่ยเรามีเงาะสามแปลง ถ้าเราทำสามแปลงออกดอกพร้อมกันผมถามว่าเราจะเอาแรงงานที่ไหนเก็บ ดังนั้นในการที่สมมุติว่าเรามีเงาะสามแปลง เราก็จะต้องแยกอายุเงาะของเราออกเป็นรุ่นๆไป เงาะสาวทำเร็ว เงาะรุ่นกลางทำรุ่นธรรมชาติ นะครับเงาะอีกรุ่นหนึ่งถัดออกไปอีกสักสองสัปดาห์แล้วให้ดึงอีกแปลงหนึ่งถัดไปอีกสองสัปดาห์เป็นรุ่นหลังซะถ้ายิ่งมีหลายแปลง ตรงนี้จะทำให้แรงงานในการเก็บเกี่ยวของเราทัน เพราะเราไม่ได้มีเงาะอย่างเดียว บางท่านบอกว่าผมทำตามสุดอาจารย์นี่แหละไล่ไปทีละแปลงให้มันออกสักอาทิตย์หนึ่งก่อนและอีกแปลงค่อยไปดึงอีกแปลงก็ค่อยไปดึงโอ้อย่างนี้ค่อยแรงงานค่อยเก็บทันหน่อยไม่งั้นเก็บไม่ทัน คือเก็บไม่ทันเนี่ยเงาะก็แดงและเป็นดำ มังคุดเหมือนกันครับถ้ามังคุดดำเราก็รู้ดีว่าราคามันจะเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ ต้องเข้าใจอีกประเด็นหนึ่งว่า ถ้าเรามีความสมบูรณ์ของเงาะพอแล้วแต่เราประสงค์ยังไม่ให้เขาออกดอกเราก็จะให้น้ำในเชิงที่เลี้ยงน้ำไว้ ไม่ให้ใบเขาเครียดหนักเกินไป ไม่ให้ยอดเขาแห้งกรอบแต่ให้เขามีน้ำมีอาหารอยู่ในระดับประคองไปก่อน และเมื่อไหร่ที่เราต้องการให้เขาออกดอกเราก็จะกระทุ้งน้ำส่ง แล้วก็พ่นปัจจัย การขึ้นน้ำขึ้นหนัก ก็คือให้มากนะครับให้น้ำให้มาก แต่เว้นห่างหลังจากให้น้ำแล้วเราก็ชักนำให้ออกดอกนี่เป็นอีก กรณีที่เรานำเรียนให้เห็นภาพว่า เราแยกประเด็นออกมาได้สามประเด็นแล้วนะครับกรณีที่หนึ่งเรามีเงาะสมบูรณ์เป็นเงาะรุ่นสาว เราทำให้ออกเร็วคือคุมใบเดือนตุลาส่งเสริมการออกดอกพฤศจิกา กรณีที่สอง เรามีรุ่นธรรมชาตินะครับ รุ่นธรรมชาติ เราก็ยังคงสามารถที่จะ ใช้กรณีของเทคนิค คือบังคับให้เขาออกดอกช้ากว่าปกติ หรือออกให้เร็วกว่าปกติ ก็เหมือนกับกรณีที่เรามีสามแปลงเราค่อยๆไล่ให้ออกเงาะทีละแปลง ส่วน กรณีต่อมา เป็นเงาะใหญ่นะครับเป็นเงาะใหญ่เป็นเงาะที่เราต้องเข้าใจพฤติกรรม ของการเปลี่ยนแปลงของเขาว่าเงาะใหญ่เหล่านี้เขาจะมีใบแค่เพียงสองใบเท่านั้น ในหนึ่งรอบของฤดูกาลเนี่ยเขาจะทำให้แตกใบอ่อนได้แค่สองรุ่นใบ และการออกดอกของเขาในสองรุ่นใบนั้นเนี่ยเขาก็จะต้อง มีลักษณะของ ใบที่แก่สะสมความสมบูรณ์อย่างยาว ยกเว้นบางปีที่มีฝนตกชุก นะครับยกเว้นบางปีที่มีฝนตกชุก คือในเดือนพฤศจิกาธันวา ถ้าปีใดก็ตามที่เดือนพฤศจิกาธันวามีฝนตกชุกเขาต่อใบอ่อนได้รุ่นที่สามเมื่อนั้นแหละครับเขาก็จะมาออกดอกในเดือนกุมภาพันธ์ พอออกดอกเดือนกุมภาพันธ์ก็จะเก็บเกี่ยวในเดือนกรกฎาคมเพราะฉะนั้นเงาะ อยู่ที่ความสมบูรณ์ เราสามารถที่จะทำให้เขาออกดอกได้อย่างต่อเนื่องประเด็นเงาะรุ่นหลังหรือเงาะรุ่นล่าเนี่ย ก็มีมูลเหตุมาจากการหลบเลี่ยงในเรื่องของการตลาดส่วนหนึ่งกับการอาศัยธรรมชาติเป็นตัวสนับสนุนดังนั้นเราจะพบครับว่าอย่างเงาะรุ่นธรรมชาติเก็บเกี่ยวในเดือนกรกฎา เพิ่งเห็นการแตกใบอ่อนเงาะรุ่นนี้ในเดือนกรกฎาที่ผ่านมา หรือเดือนสิงหาเนี่ยครับ เป็นการแตกใบอ่อนรุ่นที่หนึ่ง พอไปถึงรุ่นที่หนึ่งก็คือ สิงหากันยา ตุลา เขาจะไปแตกใบอ่อนอีกครั้งหนึ่งก็คือเดือนพฤศจิกายนหรือปลายตุลาหรือต้นพฤศจิกายน เป็นการแตกใบอ่อนครั้งที่สอง ตุลาพฤศจิกาธันวาเขาก็จะมีความสมบูรณ์ออกดอกในเดือนมกราคมหรือเดือนกุมภาพันธ์ ประเด็นที่เรานับตัวเลขให้เห็นจะเห็นว่าในหนึ่งรุ่นใบเนี่ยเขาใช้เวลาการสะสมความสมบูรณ์ประมาณสามเดือนต่อหนึ่งรุ่นใบ และก็ใช้เวลาตรงนี้ในการพัฒนาการเจริญเติบโตแล้วก็สะสม คือต้องเข้าใจนะครับว่าเงาะนั้นเนี่ย เขา เดินปริมาณใบได้เท่าไหร่ จำนวนใบหรือความสมบูรณ์ของใบเป็นตัวบ่งชี้หรือเป็นตัวชี้วัดปริมาณผลผลิตได้ ถึงแม้ว่าจะออกดอกมากมายเท่าไหร่ก็ตามแต่ท้ายสุดน้ำหนักต่อต้นหรือต่อไร่ของเงาะจะมีความสัมพันธ์กับปริมาณตามเนื้อคุณภาพของใบ ดังนั้นเวลาที่เราอธิบายในเรื่องของการดูแลระบบของการผลิตบริหารจัดการใบนั้นเราก็มุ่งเน้นอย่างเดียวครับว่าเงาะเป็นพืชที่ตอบสนองต่อปัจจัยทุกอย่างเขาเป็นพืชที่มีความปริมาณต้องการปริมาณไนโตรเจนสูง เงาะเป็นพืชที่ค่อนข้างจะตอบสนองต่อปัจจัยทางใบเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะมีปัจจัยอะไรก็ตามทั้งปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมทุกอย่างเราเสริมเข้าไป ในการเสริมเหล่านี้ต้องมุ่งเน้นในความสมบูรณ์ของใบซึ่งนั่นหมายถึงว่าปริมาณการให้ธาตุไนโตรเจนก็จะต้องสูงมาก นั่นแหละครับคือหลักสำคัญสำหรับการพัฒนาคุณภาพใบของเงาะและถ้าเราได้ใบในปริมาณเท่าไหร่นั่นคือคำตอบในเรื่องของผลผลิตทุกพืชครับ มีความสัมพันธ์กันทั้งสิ้นสมมติว่าเงาะท่านดกมากก็จะเหลือผลที่มีขนาดเล็ก ดังนั้นเราต้องมาคุยกันต่อแล้วว่าในแนวทางการพัฒนาใบของเงาะนั้น เราจะดำเนินการอย่างไรจึงจะทำให้เขาเป็นพืชที่มีลักษณะโครงสร้างที่สมบูรณ์พร้อมต่อการที่จะให้ผลผลิตอย่างมีคุณภาพ
สำหรับเงาะที่ได้รับผ่านการเก็บเกี่ยวเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว คือสิ่งที่เรามองเนี่ยมันเป็นเรื่องของการมองถึงแผนการผลิตในฤดูกาลต่อไป ประเด็นในช่วงของการมองหมายความว่า เราจะกำหนดแผนการผลิตเงาะของเรานั้นให้ลงไปอยู่ในจุดใดอย่างเช่นการทำเงาะให้เร็วขึ้นการทำเงาะรุ่นธรรมชาติหรือการทำเงาะรุ่นหลัง คือเราต้องกำหนดแผนตรงนี้ก่อน พอหลังจากกำหนดแผนการตรงนี้แล้วเราจึงเข้าไปสู่ขบวนการของการจัดการซึ่งลำดับแรกเราก็คงต้องเน้นในเรื่องของกระบวนการตัดแต่งกิ่ง ในวันนี้เราก็จะคุยกันในเรื่องของกระบวนการการจัดการนะครับสำหรับเงาะที่ได้รับผ่านการเก็บเกี่ยวเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว คือสิ่งที่เรามองเนี่ยมันเป็นเรื่องของการมองถึงแผนการผลิตในฤดูกาลต่อไป ประเด็นในช่วงของการมองหมายความว่า เราจะกำหนดแผนการผลิตเงาะของเรานั้นให้ลงไปอยู่ในจุดใดอย่างเช่นการทำเงาะให้เร็วขึ้นการทำเงาะรุ่นธรรมชาติหรือการทำเงาะรุ่นหลัง คือเราต้องกำหนดแผนตรงนี้ก่อน พอหลังจากกำหนดแผนการตรงนี้แล้วเราจึงเข้าไปสู่ขบวนการของการจัดการซึ่งลำดับแรกเราก็คงต้องเน้นในเรื่องของกระบวนการตัดแต่งกิ่ง อย่างในกรณีของเงาะและลำไยนั้นเขาเป็นพืชที่มีพัฒนาการหรือมีการเจริญเติบโตโดยการเก็บสะสมพลังงานไว้ในส่วนของปลายยอด เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าเงาะและลำไยนั้นจะต้องเก็บพลังงานไว้ที่ใบรุ่นใหม่ ดังนั้นในกระบวนการที่เราจะต้องสร้างใบรุ่นใหม่และปริมาณใบรุ่นใหม่นั้นจะต้องมีปริมาณที่เพียงพอต่อการที่เขาจะ เก็บสะสมพลังงานแล้วก็เข้าสู่ขบวนการในเรื่องของการขยายพันธุ์ก็คือเรื่องของการออกดอก เข้าใจนะครับว่าในสูตรสำเร็จของเงาะนั้นเนี่ยถ้าเป็นเงาะรุ่นสาวเราจะต้องทำใบให้ได้สามใบ พอเขาครบสามใบเขาไปเจอสภาวะอากาศที่มีความสมหรือมีความพร้อมเขาก็จะออกดอกได้ง่าย แต่ถ้าในสภาวะอีกส่วนหนึ่งคือถ้าเงาะนั้นผ่านกระบวนการเจริญเติบโตที่มีความสมบูรณ์ที่ไม่เพียงพอ เขาจะต้องไปอาศัยสภาวะอากาศที่มีความเครียดมากมีความยาวนานแล้วก็มีความรุนแรงจะเข้าสู่ขบวนการขยายพันธุ์หรือในเรื่องของการออกดอกได้ เพราะฉะนั้นในประเด็นตรงนี้เนี่ยเราจึงมักจะต้องมาวางแผน ตั้งแต่เริ่มโครงการต่างๆในการเตรียมต้น วันนี้เราจะคุยในเรื่องของการเตรียมต้นในภาพรวม อย่างเช่นการเตรียมต้นเพื่อการที่จะให้งอนั่นออกผลผลิตในรุ่นแรก หรือ กอการที่เราจะเตรียมต้นให้เงาะนั้นออกดอกหรือผลผลิตตามรุ่นธรรมชาติ และในขณะเดียวกันเนื่องจากในขณะนี้เนี่ยเงาะส่วนใหญ่นะครับก็จะมีสภาวะที่ยังอยู่ในช่วงของการที่จะต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตผลผลิตชุดใหญ่ยังเก็บเกี่ยวไม่เสร็จสิ้นเราก็จะต้องเตรียมการสำหรับเงาะชุดนี้เหมือนกันว่าเราจะต้องเตรียมไว้สำหรับแผนการผลิตรุ่นหลัง เพราะฉะนั้นในประเด็นตรงนี้จึงเป็นเรื่องที่จะต้องไปผูกพันกับเรื่องของการตัดแต่ง การตัดแต่งนั้นถือว่าเป็นส่วนสำคัญถ้าในกรณีที่เป็นทุเรียน เราก็มักจะต้องเข้าใจแล้วก็จำกันอยู่ตลอดว่า เราแนะนำว่าการตัดแต่งทุเรียนนั้นจะต้องรอให้ทุเรียนแตกใบอ่อนก่อนและเมื่อเขาเริ่มแตกใบอ่อนเราจึงจะทำการตัดแต่งกิ่ง แต่สำหรับเงาะไม่ใช่นะครับเงาะนั้นเขาเก็บพลังงานไว้ที่ปลายยอดหลังจากที่เขาให้ผลผลิตไปแล้วเนี่ยเราจะต้องเข้าสู่ขบวนการของการตัดแต่งการตัดแต่งเป็นส่วนหนึ่งที่จะกระตุ้นให้เกิดคำสั่งของฮอร์โมนในส่วนของออกซิน ฮอร์โมนตัวนี้จะมีการสั่งพลังงานที่มีอยู่เนี่ยให้ขึ้นไปสู่จุดที่เกิดการตัดแล้วก็จะมีคำสั่งให้มีการแตกใบอ่อน เพราะฉะนั้นการตัดแต่งจึงเป็นนับหลักการที่สำคัญส่วนหนึ่งซึ่งในการตัดแต่งเงาะก็คล้ายๆกับลำไย เพียงแต่ต่างกันในโครงสร้างในเรื่องของการ วางแผนการผลิต เงาะนั้นจะมีการตัดแต่งอยู่สามรูปแบบโดยหลักๆซึ่งในการที่เราจะต้องกำหนดวิธีการตัดแต่งเนี่ยมันจะไปสัมพันธ์กับแผนครับผมยกตัวอย่างให้สามกรณีให้เห็นภาพว่าถ้าอย่างกรณีที่เรามีเงาะที่เป็นขนาดใหญ่มีต้นใหญ่นะครับแล้วเราต้องเปลี่ยนโครงสร้างของเงาะ ตรงนี้ถ้าเราต้องการเปลี่ยนโครงสร้างของเงาะเราก็จะต้องมีการตัดแต่งหนัก บางครั้งอาจจะเรียกถึงขั้นต้องทำสาวคือลดความสูงลงมาลดความกว้างลงมาเหลือครึ่งหนึ่งเลย อย่างน้อยให้เหลือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเงาะเหล่านี้เนี่ยก็เท่ากับว่าเราจะปรับโครงสร้างของสวนเงาะแต่ว่าในทำนองเดียวกัน เรานั้นก็จะต้องยอมที่จะไม่ให้เงาะนั้น ไม่มีผลผลิตในระยะเวลาหนึ่งปี ตรงนี้เป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับก่อน แต่ว่าในกรณีที่ผมเคยอธิบายไว้แล้วว่า ในกรณีการตัดแต่งหนักหรือที่เขาเรียกว่า half pruning นั้น เราอาจไม่จำเป็นที่จะต้องตัดครั้งเดียวภายในเวลาแปลงเดียว ก็คือเราอาจจะตัดต้นเว้นต้นตัดแถวเว้นแถว เพื่อที่จะให้เงาะส่วนหนึ่ง เป็นส่วนที่ปรับโครงสร้างใหญ่และจะไม่ให้ผลผลิตในปีนี้ ส่วนต้นถัดไปหรือแถวถัดไปเราก็เก็บไว้รักษาทั้งหมดเขาก็จะเป็นต้นที่ให้ผลผลิตได้เต็มที่ในปีการผลิตนี้ ถัดไปแต่ว่าเขาจะให้มากขึ้นเพราะว่าเขามีความโปร่งมีแสงแดดที่เพียงพอ อันนี้คือกรณีที่เราต้องทำความเข้าใจ และพอในปีถัดไปต้นที่เราทำการตัดแต่งหนักเขาก็ให้ผลผลิตเราก็จะเริ่มมาทำการตัดแต่งในต้นที่ให้ผลผลิตแล้วในปีนี้ท้ายสุดภายในเวลาปีที่สามเราก็จะมีเงาะที่เป็นลักษณะทรงพุ่มใกล้เคียงกัน นะครับอันนี้หมายถึงว่าเราต้องวางแผนยอมรับสภาพเพื่อลดภาระแรงงานลดการใช้ปัจจัยลดหลายๆอย่าง แต่เราก็ต้องยอมในเรื่องของผลผลิตที่ลดลงมาส่วนหนึ่ง ส่วนการตัดแต่งที่สองก็คือเป็นการตัดแต่งโดยทั่วไปของพี่น้องเกษตรกรนะครับก็คือการตัดแต่งตามกระบวนการ ไม่ได้มีความกังวลอะไรมากนัก หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตในระหว่างที่เก็บเราก็ตัดไปเลยหลังจากนั้นเราก็มีการตัดแต่งซึ่งการตัดแต่งลักษณะแบบนี้นะก็หมายความว่าเราอาจจะทำเอากิ่งที่หักกิ่งดอกกิ่งที่เป็นโรคกิ่งที่เสียหายออกไปนะครับหรืออาจจะมีการตัดในส่วนของปลายยอดก็ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ ก็นี่คือกรณีของการตัดแต่งทั่วไป ซึ่งเงาะเหล่านี้นั้น โดยภาพรวมเนี่ยถ้าเป็นเงาะรุ่นสาว การแตกใบอ่อนของเงาะที่มีอายุรุ่นสาวคือเจ็ดปีแปดปีเก้าปีเนี่ยเขาจะแตกใบอ่อนได้สามรุ่นใบแล้วเขาก็ออกดอก แต่ในทำนองกลับกันถ้าเป็นเงาะที่เป็นเงาะใหญ่ นะครับมีต้นใหญ่ทรงพุ่มใหญ่อายุมากเขาก็จะแตกใบอ่อนแค่สองรุ่นใบเท่านั้นเขาจะแตกใบอ่อนได้แค่สองรุ่นใบและเขาก็จะไป พร้อมต่อการออกดอกเมื่อได้รับสภาวะความสมบูรณ์อากาศที่เอื้อมน้อยในช่วงอากาศที่หนาวเย็นในเดือนพฤศจิกาธันวา นั่นก็คือกรณีอีกกรณีหนึ่ง ส่วนกรณีที่สามสิครับเป็นกรณีที่พี่น้องเกษตรกรนั้น มักจะทำการผลิตเงาะที่เก็บเกี่ยวเร็ว นะเก็บเกี่ยวเร็วก็คือเก็บเกี่ยวอยู่ในช่วง เดือนเมษาแล้วก็มาแค่ต้นพฤษภา เงาะเหล่านี้มักจะเป็นเงาะที่มีอายุต้นทรงพุ่มขนาดเล็ก สวนโปร่ง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำการเก็บเกี่ยวหรือตัดแต่งเนี่ยเราจะตัดส่วนที่ น้อยที่สุดก็คือตัดเฉพาะส่วนยอดปลายออกซึ่งการตัดส่วนยอดปลายนั้นก็เหมือนกับเป็นการกระตุ้นให้เขาแตกใบอ่อน เพราะเราไม่ต้องไปกังวลในเรื่องของทรงพุ่มว่ามันจะใหญ่ ส่วนที่สองก็อาจจะตัดเฉพาะในกิ่งที่มีการเดาะหักเสียหายซึ่งความหมายกำลังจะบอกว่าการแต่งในลักษณะแบบนี้เราจะเหลือเงาะจำนวนใบเดิมไว้ให้มาก เพราะการที่มีเงาะใบเดิมเหลืออยู่มากก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้การแตกใบอ่อนของเงาะรุ่นที่กำลังทำการตัดแต่งเนี่ยจะมีการตัดแต่งที่ดีขึ้น นั่นคือกรณีที่ตัดเฉพาะส่วนปลายเพราะฉะนั้นในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันก็จะเข้าไปอยู่ในแผนการผลิตของเรา การตัดแต่งมีบทบาทสำคัญ การตัดแต่งเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เขาแตกใบอ่อนเร็ว เพราะถ้าเรายังไม่ตัดแต่งเขาก็จะไม่แตกใบอ่อน เพราะฉะนั้นวัสดุหรือสิ่งที่เรามาทำการตัดแต่งก็จะต้องเป็นกรรไกรที่ค่อนข้างจะมีความคม เพราะถ้าแผลเป็นขนาดหยาบเป็นขนาดใหญ่ อัตราการแตกใบอ่อนก็จะลดลง ในขณะเดียวกันพอหลังจากตัดแต่งแล้วเราคงจะต้องปิดบาดแผล
สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดนะครับแต่เนื้อหาสาระของเรายังไม่จบเดี๋ยวไปติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ฟังครับที่ติดตามรายการของเราด้วยดีตลอดมาและช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของบริษัทเหล่านี้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกสาขาที่ใกล้บ้านท่านพบกันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ
จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี